สร้อยข้อมือหินมงคลกวางเหลียวหลัง
กวางเหลียวหลัง สุดยอดแห่งเสน่ห์
สุดยอดพุทธคุณด้านมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมผู้ใดพกติดตัวจะมีเสน่ห์เหลือล้นช่วยให้ผู้คนรักใคร่การค้าขายให้มีกำไรดีเสริมความน่าเชื่อถือด้านคำพูดและวาจา
เสริมเมตตามหานิยมให้คนรักคนหลงเป็นที่รักใคร่แก่ผู้พบเห็น
พุทธคุณหนุนด้านความรักสุดยอดเมตตามหาเสน่ห์ใครเห็นเป็นต้องเหลียวหลังดังต้องมนมีโชคมีชัยคนทั่วไปต่างรักใคร่ใฝ่ปองครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขความรักสุขสมหวังช่วยปรับร้ายกลายเป็นดี
มีเอกลักษณ์โดดเด่นหนึ่งเดียวที่ไม่เหมือนใครบูชาไว้เสริมเสน่ห์สร้างความรู้สึกพิเศษให้แก่ผู้บูชา
สร้อยข้อมือหินมงคลกวางเหลียวหลังรุ่นนี้ผ่านการปลุกเสกด้วยกรรมวิธีสุดขลังมวลสารต่างๆที่ประกอบขึ้นล้วนมีอายุมากกว่า10 ปีผ่านการปลุกเสกมาอย่างดีโดยอาจารย์หนูกันภัยและเหล่าเกจิอาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยเพื่อให้มีพุทธคุณสูงสุดแก่ผู้ใช้
ใส่ติดตัวไว้ขจัดปัดเป่าสิ่งขุ่นข้องหมองมัวครอบครัวรักใคร่กลมเกลียว
สามารถสวมใส่และบูชาร่วมกับวัตถุมงคลอื่นๆที่ให้พุทธคุณทางด้านบวกได้เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่สะดวกสักลงบนผิวหนังและอยากมีไว้ครอบครอง
โดนใจสาวสายหมู่ด้วยดีไซน์ที่หรูสวยงามและทันสมัย
มีพุทธคุณที่ดีแล้วต้องสวมใส่ได้ทุกโอกาสจึงทำการออกแบบร่วมกับดีไซเนอร์มืออาชีพให้จี้มีความสวยงามหรูหราและทันสมัยอาจารย์ร้อยหินมงคลสีชมพูและสีฟ้าที่เป็นเครื่องรางสำคัญของความสัมพันธ์เพื่อเสริมเรื่องความรักความสัมพันธ์กระตุ้นให้เกิดความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเสริมเสน่ห์เมตตาเข้าไปอีก
สร้อยข้อมือหินมงคลกวางเหลียวหลังสวยหรูทันสมัยสวมใส่ได้ทุกโอกาสที่สุดของเมตตามหานิยมเสริมเสน่ห์ที่สุดของขลังสายหมู่จากอาจารย์หนูกันภัยติดต่อบูชาได้ทาง Line @G123 หรือโทร 094 447 4777